เปิดสวิตช์ปุ๊บขึ้น แล้วก็ดับ สตาร์ทเครื่องดู เดินเบาก็ รอบสูงขึ้นมาทันที โอเค โอเค Scoopy ปี S3 ไฟโชว์รหัสเรานับกันยังไง <laughs> คันนี้ S3 ไฟกระพริบหน้าจอไฟ engine มันเป็นรหัสอะไรแล้วควรดูตรงไหน มาดูพร้อมๆกัน ตอนนี้ไฟ engine กำลังกระพริบอยู่ หนึ่งครั้ง ช้าๆกระพริบครั้งเดียวคือ ก็รหัสหนึ่งนะแบบเนี้ย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า มันอยู่ส่วนไหนของรถที่เราจะต้องไปตรวจเช็ค เราก็ต้องเปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆ <laughs> มาดูกันก่อนนะครับว่ารหัสหนึ่งคืออะไร อย่างแรกที่ต้องดู แถวแรกนะครับมันจะเขียนว่า Honda นี้ Honda 1-1 1-2 มันจะเขียนบอกไว้ว่า Map IAP Sensor ก็คือ Map S3 จะเป็น Map ตัวใหญ่ ฉะนั้นอย่างแรกที่เราควรรู้คือ คำว่า Map Sensor เราก็ต้องไปเช็คที่ เขาเรียกอะไรนะเรือนลิ้นเร่ง เราก็ต้องจัดการ เราก็ทำการรื้อหมด <laughs> มาดูกันว่ามันอยู่ตรงไหน ก็มาดูกันก่อน อย่างแรกนะครับสาย ปลั๊กหัวฉีดก็เขาเปลี่ยนมาแล้วตัดต่อมาไม่น่าจะขาดนะเพราะมันรถสตาร์ทติดอยู่สตาร์ทให้ดูก่อน คือรถสตาร์ทติดนะครับแต่เนี่ยมันโชว์ตรงเนี้ย ทีนี้มันจะเป็นไปได้ไหม เช็คเลยทีละจุดสายขาดในหรือเปล่า จับตัวแรก มันใช่เลยมันใช่เลย <laughs> เนี่ยเราจับแบบเนี้ย ทีนี้ ที่เจอเราก็ลองต่อเส้นแรกก่อนว่ามันหายไม่หาย รอแป๊บ หลังจากทำการตัดต่อสายไฟก็อย่าลืมนะครับ หาสเปรย์ที่ล้างพวกอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ล้างหัวฉีดเนี่ยฉีดเข้าไปด้วยเพราะว่าเผื่อมันขึ้นขี้กงขี้เกลือมันก็เป็นได้ สเปรย์พวกนี้พอตั้งไว้สักพักเดี๋ยวมันก็ระเหยแห้ง ไม่นาน ทีนี้เราเสียบกลับไปแล้วมาดูกันว่า ไฟยังโชว์หรือไม่ เปิดสวิตช์ปั๊บ มาดูหน้าจอ เปิดสวิตช์ปุ๊บขึ้น แล้วก็ดับ สตาร์ทเครื่องดู เดินเบาก็ รอบสูงขึ้นมาทันที โอเคเดี๋ยวก็เนี่ยสายไฟเดี๋ยวกล้องเก็บพันให้ดี นะ ก็ประมาณนี้ หลังจากทำการแก้ไขเรื่องสาย MAP sensor สี เหลือง แดง ติดเครื่องเดินเบาก็สูงขึ้นมาทันทีลองบิดดูกันก่อน <laughs> โอเค เคสนี้ก็เช่นเคย บอกแล้วเริ่มต้นที่300 บาท ตัดสายไฟเส้นหนึ่งก็ต้องเช็คต้องรื้อ อย่าว่ากัน เป็นช่างต้องมีค่าแรง <laughs> ถ้าชอบก็เอามาที่อื่นดีกว่าก็พาไป เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆอย่าลืมเช็ครหัสว่ามันอยู่ตรงไหนจุดไหน ถ้าใครไม่มีคู่มือก็ ทักมาได้เดี๋ยวจะปริ้นเข้าเล่มไปให้ แต่ต้องจ่ายค่าทำนะ <laughs> ส่วนใครที่จะ สอบถามปัญหา ก็เข้าเป็นติดต่อเข้ามาในไลน์กลุ่มได้เลยส่วนคนที่ซื้อด็อกเตอร์จากทางร้านก็เข้ามาได้ฟรี โอเค อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ